สวัสดีครับ ผมได Panda Planner สำหรับคลิปนี้เราจะมาต่อกันที่ Debater หรือนักโต้วาทีสำหรับคนที่ทำ MBTI Test ได้ ENTP ซึ่งหากใครที่ยังไม่ได้ทำ test ของ MBTI หรือ Myers-Briggs Type Indicator เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของคลิปนั้นไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับตัวอักษรย่อของนักโต้วาที ENTP นะครับ ตัวแรกตัว E เนี่ยคือ extraversion ก็คือชอบที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่น แล้วก็มีพลังเมื่อได้อยู่ในกลุ่มคนนะครับ แล้วก็ชอบการสื่อสารกับคนอื่น อันนี้เขาไม่ชอบอยู่คนเดียวนะครับ ส่วนตัว N ครับ intuitive นะครับ ก็เป็นคนที่จะเห็นภาพรวมนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการคิดเชิงนามธรรม จะมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็มีวิสัยทัศน์นะครับ มักจะมองภาพอนาคตอยู่อย่างเสมอนะครับ ถัดมาครับตัว T ก็คือ thinking นะครับ ซึ่งอันนี้คือการตัดสินใจของเขาเนี่ยมักจะพิจารณาข้อมูลตรรกะ แล้วก็เหตุผลเนี่ยมากกว่าการใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจ ส่วนสุดท้ายครับ perceiving ก็คือเป็นคนที่มีความยืดหยุ่น แล้วก็เปิดกว้างต่อสิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับ ซึ่งเขาเองเนี่ยไม่ชอบอะไรที่มันมีแผนการที่เข้มงวดเป็นรูทีน ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยมักจะปรับตัวได้ดีในตามสถานการณ์ต่างๆครับ ซึ่ง main character ของส่วนผสมนี้นะครับ ก็อันแรกเลยจะเป็นคนที่ชอบพูดนะครับ ชอบเสวนาเรื่องต่างๆ แล้วก็ชอบตั้งคำถาม แล้วก็ชอบสำรวจหาเรื่องใหม่ๆ แนวคิดใหม่ๆนะครับ ถัดมาจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างสูงนะครับ ก็แน่นอนว่าชอบค้นหาวิธีการใหม่ๆ และก็การแก้ไขปัญหาที่เป็นเชิงสร้างสรรค์มากกว่าวิธีเดิมๆนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ปรับตัวในสภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบผูกมัดโดยกฎระเบียบ ซึ่งโดยรวมเนี่ยจะเป็นคนที่มีไหวพริบนะครับ แล้วก็ค่อนข้างกล้าหาญกล้าพูดในสิ่งที่คนอื่นๆเนี่ยเขาไม่เห็นด้วย หรือว่าสิ่งที่คนอื่นๆเนี่ยเขาไม่กล้าพูด อันนี้เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างกล้าพูดนะครับ ซึ่งเขาก็จะเป็นคนที่มีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องต่างๆมาก ถึงแม้จะดูว่าคล้ายๆขวานผ่าซาก แต่จริงๆแล้วเขาจะเป็นคนที่มีอารมณ์ขันค่อนข้างมากนะครับ เป็นคนขี้เล่น เวลาเล่นมุกก็จะเป็นมุกแบบสร้างสรรค์ เป็นมุกแบบที่ทำให้เราอึ้งขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งข้อเสียนะครับ ก็จะมีอยู่ว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเขาเข้าใจทุกสิ่งแล้ว แต่ว่าจริงๆมันอาจจะเป็นเพียงมุมมองของตัวเองนะครับ เนื่องจากเขาคิดว่าเขารู้เยอะ รู้หลากหลายนะครับ รู้เรื่อง ในเชิงลึกก็รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเรื่องต่างๆเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาอ่ะ ถูกเสมอนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่นะครับ เรื่องนี้อาจจะเป็นเพียงบางครั้งนะครับ แล้วก็ มีความไม่ชอบวางแผน ไม่ชอบการทำงานที่ซับซ้อนนะครับ จะมีความอดทนกับสิ่งพวกนี้ที่ค่อนข้างต่ำ นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งคือที่บอกว่าประมาณว่าเป็นขวานผ่าซากเนี่ย เวลาเขาพูดเขาก็อาจจะเหมือนไม่เกรงใจใครนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่เกรงใจใครขนาดนั้น แต่เขาคิดว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันจะช่วยเหลือใครหลายๆคนได้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะพูด ซึ่งบางครั้งคำพูดเขาเนี่ยอาจจะทำลาย โอกาสในความสำเร็จในอาชีพการงานของเขา หรือแม้กระทั่งความสุขนะครับ เมื่อเรารู้จักกับ character ของ นักโต้วาทีแล้วเนี่ย เราแน่นอนว่าเราก็ต้องการที่จะปรับปรุงหรือพัฒนาตัวเราเองเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งมีหัวข้อต่างๆดังนี้นะครับ ขั้นแรกเลยก็คือเราควรที่จะเรียนรู้ที่จะรับรู้ แล้วก็ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ของผู้อื่นด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญ เนื่องจากว่านักโต้วาทีเนี่ยบางครั้งก็ มักจะ ใช้คำพูดที่อาจจะดูเป็นขวานผ่าซากหรือดูรุนแรงสำหรับคนอื่น แล้วก็ทำให้เนี่ยคนอื่นเขาอาจจะคิดว่าเราเนี่ยไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจเขา ทั้งๆที่ความตั้งใจจริงคือเราก็ไม่ได้จะสื่อสารให้ออกมาเป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้อง คิดก่อนพูด ฝึกที่จะ คิดว่าคำพูดของเราเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรกับ คนอื่นในแง่ของความรู้สึกนะครับ ส่วนถัดมา ก็ไม่ควรที่จะวิจารณ์หรือว่าพูดท้าทายอะไรทุกๆครั้งที่มีการพูดคุย ซึ่งอันนี้อาจจะต้อง นั่งนิ่งๆ หายใจลึกๆ ยอมรับฟังคำพูดของผู้อื่นก่อนบ้าง แล้วเราค่อยคิดว่าเราควรจะพูดหรือไม่ควรจะพูดในเรื่องต่างๆหรือเปล่า ซึ่งหากมันสามารถปล่อยไปได้ก็ควรจะปล่อย ไม่จำเป็นต้องไปพูดไปแสดงความเห็นอะไรในทุกๆหัวข้อ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ย เป็นคนที่ดูก้าวร้าวดู มีความ aggressive เล็กๆ จึงทำให้คนอื่นเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเข้ามา เข้าใกล้เราหรือว่าไม่อยากจะมีความสัมพันธ์อะไรกับเราทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังเพราะงั้นเราควรที่จะปรับปรุงในจุดนี้ด้วย ส่วนถัดมาครับก็ควรที่จะมีการตั้งเป้าหมายหรือว่าแผนการต่างๆเนี่ยให้ชัดเจนขึ้น เนื่องจาก เป็นคนที่ไม่ค่อยวางแผนบางทีก็มักจะคิดอะไรแล้วก็ทำแบบนั้นทำเลยโดยที่ไม่ได้มองว่าระยะยาวเนี่ยอะไรจะดีหรือไม่ดีกับตัวเราเอง อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ควรจะปรับปรุงนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ ควรที่จะ ตั้งคำถาม นอกจากที่ตั้งคำถามกับเรื่องอื่นๆเรื่องต่างๆ จริงๆแล้วก็ควรจะตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวเราเองด้วยว่า ตัวเราเนี่ย ดีพอหรือยังในเรื่องต่างๆ เข้าใจถ่องแท้ในทุกๆเรื่องจริงๆอย่างที่เราเคยคิดหรือเปล่า ลองเปิดมุมมอง เรื่องต่างๆเนี่ย ว่ามันน่าจะมีอีกหลายๆมุม ซึ่ง ไม่ใช่มุมที่เราเคยหาแล้วแล้วคิดว่ามันโอเคหรือมันดี ซึ่ง บางทีเราอาจจะต้องเปิดใจรับฟังคนอื่น แล้วก็ต้องยอมรับในเรื่องของความไม่สมบูรณ์แบบ ของมนุษย์ ซึ่งแน่นอนว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่มีความสมบูรณ์แบบในตัว มนุษย์เราเนี่ย มีความ ดีและบกพร่องในหลายๆเรื่อง ในบางเรื่องเนี่ยเราก็ต้องยอมรับให้ได้ เพื่อที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขนะครับ ส่วนถัดมานะครับ อาชีพที่เหมาะสมกับคนที่เป็นนักโต้วาทีนะครับ ก็ควรที่จะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการคิดวิเคราะห์ เรื่องต่างๆนะครับ ความหรือมีความคิดในเชิงความคิดสร้างสรรค์ หา solution หาทางออกใหม่ๆนะครับ รวมทั้งเรื่องของ การสื่อสารกับผู้อื่น เนื่องจากเป็น main skill เลยของคนที่เป็นนักโต้วาทีนะครับ ซึ่งอาชีพที่เหมาะสมก็ได้แก่ อาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ใช้การคิดวิเคราะห์หรือความคิดสร้างสรรค์เนี่ยในการ ทดลองเรื่องต่างๆ หรือจะเป็นนักประชาสัมพันธ์นะครับที่ต้องใช้การสื่อสารมากเป็นพิเศษ เป็นนักกฎหมายนะครับที่จะต้องมีการวิเคราะห์แล้วก็ตีความ กฎหมายเนี่ยต่างๆในเชิงสร้างสรรค์ หรือเป็นนักวิเคราะห์ระบบ หรือแม้กระทั่งเป็นนักข่าวนักเขียนที่จะต้องถ่ายทอดเรื่องราวหรือแล้วก็สื่อสารไปยังผู้ฟังหรือผู้อ่านเนี่ยนะครับ ในส่วนที่ควรจะปรับปรุงนะครับ ก็แน่นอน ควรที่จะตั้งเป้าหมาย ในอาชีพของตัวเองเนี่ยในระยะยาวให้มากยิ่งขึ้น ไม่ใช่คิดแค่ว่าตอนนี้เราชอบแบบนี้แล้วก็จะทำแบบนี้อย่างเดียว ซึ่งมันอาจจะเป็นสปอตมากจนเกินไป จนทำให้ในระยะยาวเนี่ยเราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานของเรา หรือในสิ่งที่เราอยากจะมีอยากจะเป็นได้ครับ อันนี้จะต้องมีการลองฝึกตั้งเป้าหมายนะครับ รวมทั้งเมื่อตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ยเราควรที่จะฝึกการจัดการเวลาของเรา ฝึกการวางแผนงานให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเราควรที่จะปรับปรุงจุดด้อยตรงนี้นะครับ เพื่อเติมเต็มให้ ตัวเราเนี่ยมีความ สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือควรที่จะเรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับ แล้วก็ยอมรับ แล้วก็ขอคำปรึกษาคนอื่นบ้างนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เติมมุมมองจากสิ่งที่เราเนี่ยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกที่ควรจะทำนะครับ แต่บางครั้งเนี่ย วิธีการอื่นหรือว่าการแก้ไขปัญหาแบบอื่นๆเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดที่ดีกว่าที่เราคิดก็เป็นได้นะครับ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถต่อยอดแล้วก็พัฒนาในเชิงของอาชีพของเราเนี่ยให้ก้าว ก้าวหน้าพัฒนาได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมานะครับเป็นส่วนของ relationship หรือความสัมพันธ์นะครับ อันแรกเลยก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคู่รัก เมื่อเราเป็นนักโต้วาทีนะครับ เราควรที่จะทำตัวยังไง อันแรกเลยก็คือควรที่จะให้ความสำคัญ กับการรับฟังความรู้สึกและก็ความคิดของคนรักนะครับ ไม่จำเป็นที่เราเนี่ยจะต้อง พูดหรือว่าวิจารณ์เรื่องต่างๆเนี่ยโดยที่ ยังไม่ได้ฟังความรู้สึกหรือความคิดของคนรักนะครับ อันนี้คือเราควรที่จะ นำจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่เรามีคือสามารถที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่า ชอบตั้งคำถามนะครับ เราก็ควรที่จะตั้งคำถามกับตัวเราเอง ระหว่างที่เรามีการพูดคุยกับคนรักของเรานะครับ ว่าเขารู้สึกยังไงคิดยังไง อันนี้ก็เป็นความท้าทายหนึ่งที่ จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราและคู่รักดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนถัดมาครับ เราควรที่จะเปิดใจตัวเราเองนะครับ แล้วก็แสดงความรู้สึก รักต่อคู่ของเราเอง แล้วก็ถัดมานะครับ เราควรที่จะเรียนรู้วิธีการปรับตัวเข้าหากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทป์ไหนที่เราคบอยู่เนี่ย เราควรที่จะเรียนรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วโดยเนื้อแท้ของนักโต้วาทีเนี่ย ก็เป็นคนที่ ค่อนข้างเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับ แต่ว่าบางครั้งการแสดงออกเนี่ยมันไม่ตรงกับสิ่งที่เราคิดข้างในบ้าง เป็นบางครั้ง เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเรียนรู้ในการ อ่อนโยน ประนีประนอมนะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งเรื่องพวกนี้ควรจะแสดงออกให้คนรักเราเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะ ความรู้สึกข้างในเราเองเป็นอย่างไรนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ในกรณีที่ คู่ของเราเนี่ยเป็นแบบนักโต้วาทีนะครับ เราควรที่จะ เข้าใจนะครับ ยอมรับแล้วก็สนับสนุน แนวคิดของเขา ความเป็นตัวเขานะครับ ให้มาก เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีความต้องการให้คนเนี่ย มาเข้าใจเขา มาเข้าใจในสิ่งที่เขาคิดเช่นเดียวกัน ถัดมาก็ควรที่จะให้พื้นที่แล้วก็ให้อิสระในการทำสิ่งที่เขาชอบ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับของคู่รักทุกๆคู่ แต่ว่าของนักโต้วาทีนี่อาจจะต้องเน้นหน่อย เพราะว่าเขาไม่ชอบถูกขีดกรอบให้ทำในเรื่องเดิมๆ หรือสิ่งที่มันเป็นประเพณีหรือวัฒนธรรมที่เขาปฏิบัติกันมานะครับ เราควรที่จะให้อิสระทางความคิดเขาในการที่จะให้เขาเนี่ยแสดงความเห็นและได้ลองทำในสิ่งที่เขาคิดนะครับ ส่วนถัดมา ก็ควรที่จะมีความ active นิดนึงในการเตรียมพร้อมที่จะพูดคุยเรื่องต่างๆที่เขาสนใจ เพราะว่าตัวนักโต้วาทีเนี่ยมักจะเป็นคนที่ชอบพูด ชอบเสวนา ชอบแสดงความเห็น โดยเฉพาะ เรื่องที่มันอาจจะยากๆ ซึ่งเราเนี่ย ก็ควรที่จะเตรียมพร้อมหาข้อมูลหรือว่าตั้งสติดีๆก่อนที่จะคุย อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับคู่รักที่จะปรับเข้าตัวเข้าหากัน ในส่วนของความสัมพันธ์แบบเพื่อนนะครับ หากตัวเราเป็นนักโต้วาทีเราต้องการที่จะรักษาหรือสร้างความสัมพันธ์ดีๆกับเพื่อนนะครับ อันแรกเลยก็คือ ควรที่จะสนับสนุนแล้วก็ยืนข้างๆเพื่อนในเวลาที่เขาต้องการนะครับ อันที่สองก็จะเป็นฟังความคิดเห็นของเพื่อนโดยไม่ต้องไปพูด ไม่ต้องไปวิจารณ์อะไร ให้มากมายนะครับ ก็ควรที่จะมีการประนีประนอม มีการ พูดอย่างอ่อนโยน อย่างเข้าใจบ้างนะครับ ซึ่งมันอาจจะขัดกับสิ่งที่ตัวนักโต้วาทีเองเนี่ยเป็น แต่ว่าแน่นอนครับ ความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ มันก็ไม่ควรที่จะ ใช้ ในแง่ของความตรงไปตรงมาทั้งหมดนะครับ เราอาจจะต้องค่อยๆตะล่อมนะครับ แล้วก็ประนีประนอมเข้าไปก่อน เมื่อสถานการณ์มันค่อนข้างคลี่คลายดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ควรที่จะ ค่อยๆแสดงความเห็นของเราออกไปนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับ ที่จะลองไปปรับตัวกันได้หรือเปล่า ส่วนถัดมานะครับ ก็ต้องเรียนรู้ที่จะ ให้ความสำคัญกับ ความรู้สึกของเพื่อนนะครับ แล้วบางครั้งเองเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปใช้ตรรกะ ต้องใช้เหตุผลอะไรมากมายในการ พูดคุยหรืออธิบายเรื่องต่างๆ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็ปล่อยให้มันรีแลกซ์บ้าง ใช้ความรู้สึกในการพูดคุยในการตัดสินใจเรื่องต่างๆกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะทำให้คนที่เป็นนักโต้วาทีเนี่ยรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆได้นะครับ ในส่วน ถัดมานะครับ ถ้าเป็น ถ้าเราเองเนี่ยมีเพื่อนที่เป็นลักษณะแบบนักโต้วาทีเนี่ย แล้วเราคิดว่า เราอยากจะ ทำให้ตัวเขาดีขึ้นนะครับ เราก็ควรที่จะสนทนาแล้วก็เสนอแนวคิดใหม่ๆ คือพยายามเข้าใจเขาก่อนว่าเขาเนี่ย ชอบที่จะพูด ชอบที่จะคุย ชอบที่จะได้ยิน ได้ฟังความเห็น ใหม่ๆ แนวคิดใหม่ๆ เนื่องจากเขาเป็นคนอยากรู้อยากเห็นอยาก ที่จะ เติมเต็มนะครับ ให้เขาเองมีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเราควรที่จะ ลองหาข้อมูลหรือว่า รู้เรื่องอะไรใหม่ๆ ลองเอาไปพูดคุยกัน ซึ่งคนคนที่เป็นนักโต้วาทีเนี่ยเขาจะชอบพูดคุยเรื่องใหม่ๆมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ เขาก็ ชอบที่จะฟังความเห็นที่แตกต่าง แต่ เราต้องไม่คาดหวังนะครับ ที่เขาจะเห็นด้วยหรือเปล่า เมื่อเราพูดความเห็นที่แตกต่างไป เขาอาจจะแสดงออกว่ามันจะไม่ใช่ สิ่งที่เราคิด ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปโต้ไปเถียงอะไร เราก็แค่ แนะนำหรือว่าพูดในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นอีกเวนึง ซึ่งหากเขาคิดเองได้เนี่ยว่ามันเป็นเรื่องดี เขาก็จะหยิบไปทำเอง โดยที่เราไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาจะทำหรือไม่ทำในสิ่งที่เราพูดนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ สำหรับความสัมพันธ์ แบบ กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ อันแรกเลยเนี่ย ถ้าเราเป็นนักโต้วาทีแล้ว เราจะทำอย่างไรให้ปรับตัวเข้าหาคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับ อันแรกก็ต้องพยายามที่จะเข้าใจ แล้วก็ยอมรับความแตกต่างของในวิธีคิดของคนรุ่นก่อนนะครับ หรือความเชื่อของคุณพ่อคุณแม่ว่ามันมีความเชื่ออีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนในปัจจุบันที่โลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วหมุนไปไวนะครับ ก็ควรที่จะเข้าใจก่อนนะครับ แล้วก็ยอมรับความเห็น ที่แตกต่าง ถัดมาครับ เราควรที่จะ แบ่งปันนะครับ แชร์ลิงความรู้สึกของเราเนี่ย หรือว่าความคิดเห็นในเรื่องต่างๆกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็รับฟังคุณพ่อคุณแม่เขาพูดด้วย โดยที่การฟังเนี่ยก็ต้องพยายามคิดตามอย่างเข้าใจ แล้วก็พยายามเข้าให้ถึงความรู้สึกด้วยว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องการสื่ออะไรและเขารู้สึกอย่างไรอยู่ในตอนนี้ อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่นักโต้วาทีอาจจะเป็น บุคคลที่ มองเหมือนพูดไม่คิดขวานผ่าซากหรือแม้กระทั่งไม่ สนใครโดยที่บางครั้งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้สึกน้อยใจนะครับหรือเสียใจที่ลูกเองเนี่ยไม่ค่อยที่จะ จะเรียกว่าเคารพหรือไม่ค่อยที่จะ นอบน้อมสักเท่าไหร่จริงๆแล้ว เราเองเนี่ยครับควรที่จะปรับตัวเรื่องนี้ แล้วก็พยายามแสดงออกให้เห็น ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยประสบความสำเร็จหรือก้าวหน้าโตขึ้นมาเป็นคนที่ดีต่อสังคมได้นะครับอันนี้ก็ควรที่จะแสดงออกให้คุณพ่อเขา เห็นนะครับว่าเราเป็นคนแบบนี้และเราก็พยายาม ที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับ โลกของเราหรือว่าบ้านของเรานะครับอันนี้อาจจะต้อง ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ทำให้เราเป็นแบบนี้อันนี้สำคัญมากจริงๆส่วนถัดมาหากลูกเราเองนะครับเป็นนักโต้วาทีเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ อันแรกเลยก็ต้องพยายามเข้าใจนะครับรับรู้ในแล้วก็ยอมรับในวิธีคิดแนวคิดต่างๆนะครับ ในแบบของ นักโต้วาทีว่าเขาเป็นแบบนี้นะครับชอบคิดสร้างสรรค์ชอบตั้งคำถาม มักจะพูด แบบขวานผ่าซากไม่ค่อยคิดมากนะครับอันนี้ก็เราต้องเข้าใจเขาในระดับหนึ่งก่อน แล้วก็คอยให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ support รวมทั้งเป็นกำลังใจเนี่ยให้ ในสิ่งที่เขาสนใจแล้วก็อยากจะทำ อันสุดท้ายเลยนะครับก็หมั่นที่จะ สนทนาแล้วก็แบ่งปันความคิดเห็น ร่วมกัน แล้วก็พยายามที่จะ สอบถามหรือเข้าใจให้ได้ว่าจุดมุ่งหมายของเขา ในระยะสั้นกลางยาวเนี่ยเป็นอย่างไรรวมทั้ง คอยแนะนำนะครับ คอย เตือนสติบ้าง ว่าเขาอาจจะ มองสั้นไปอาจจะต้องมองในระยะ กลางหรือยาวให้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะทำให้ตัวเขาเองประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปคาดหวังอะไรกับเขาสูงว่าคำแนะนำเราเองเนี่ย เขาจะเอาไปทำหรือไม่เอาไปทำถ้ายิ่งมีการบังคับเขาจะยิ่งไม่ชอบอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากซึ่งเราควรที่จะมีทักษะในการพูดคุยหรือมีจิตวิทยานะครับ แน่นอนว่าคนประเภทนี้ถ้ายิ่งห้ามหรือยิ่งยุถ้ายิ่งบอกให้ทำเขาก็จะยิ่งไม่ทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะเรียนรู้นะครับในความเป็นตัวเขาแล้วก็พยายาม ที่จะดีลกับลูกของเราเนี่ยที่เป็นนักโต้วาทีแบบนี้ให้ได้